สิ่งที่น่ากังวลอย่างมากในยุคปัจจุบันก็คือ ลูกหลานของเราเนี่ยเติบโตขึ้นมา แล้วกลายเป็นภาระ เป็น สิ่งที่เราจะต้องดูแลเอาใจใส่ ไปยาวนานมาก และลูกหลานทั้งหลายก็ เป็นคนที่ ไม่ สนใจที่จะช่วยเหลือตัวเอง คอยพึ่งพาแต่พ่อแม่ตลอดเวลา พึ่งพาตั้งแต่ กินข้าวล้างจานตั้งแต่ มีเงินใช้ค่าโทรศัพท์ค่านั่นค่านี่ทุกอย่าง พึ่งพาพ่อแม่ทั้งหมดเลย นี่คือ ภาระที่เราจะต้องแบกรับไป เป็นเวลายาวนานมากในชีวิตของคนเรา ทำไม เราต้องออกแบบชีวิต ให้เป็นแบบนี้ ซึ่ง ความเป็นจริงแล้วหลายๆคนก็ไม่ได้อยากจะให้ลูกเป็นแบบนั้น หลายๆคนก็อยากจะให้ลูก ช่วยเหลือตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ และก็เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ หลายคนก็คาดหวังอย่างนั้นแต่เราไม่ได้ สร้างระบบ ที่จะให้ลูกเป็นแบบนั้น เราปล่อยลูกไปตามยถากรรม แล้วก็คาดหวังว่าจะให้ลูกดี นั่นคือสิ่งที่ เป็นไปได้ยากมากโอกาสที่จะดีเนี่ย จึงมีน้อย ดังนั้นในวันนี้เราจึงเห็นเด็กจำนวนมาก ไม่ รู้จักการ ช่วยเหลือตัวเอง มีแต่คอยพึ่งพาพ่อแม่หรือคนอื่นตลอด และโตขึ้น ก็ไม่รู้จักว่า จะ เลี้ยงชีพตัวเองยังไง และหลายคนก็ต้องหันเข้าหาสิ่งเสพติด และหลายคนก็ต้องเข้าไปแสวงหาความร่ำรวยโดยไม่อยากทำงานมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในยุคปัจจุบัน นี่คือความเสื่อมถอย ของชีวิตคน ที่เรากำลังสร้างคนให้มีปัญหามากขึ้นมากขึ้น อย่างน่าตกใจทีเดียวในปัจจุบัน หลายๆครั้ง เราก็จะพบว่าพ่อแม่เองก็ไม่มีทักษะ ไม่มีความเข้าใจในการดูแลลูกแต่อยากมีลูก พอมีลูกปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่าจะดูแลลูกยังไง ก็เลยได้แต่ตามใจลูก ตามใจลูก ลูกอยากได้อะไรก็หาให้หาให้รักลูกก็เลยไม่อยากจะให้ลูกทำอะไรเลยทำแทนลูกทุกอย่าง นี่คือความผิดพลาด ของยุคสมัย ซึ่งเรากำลัง สร้างคนให้ มีพฤติกรรมที่ อ่อนแอแล้วก็ พึ่งพาตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งพาระบบ ทั้งหมดพึ่งพาพ่อแม่พึ่งพาคนอื่นพึ่งพา ทุกอย่างและคนเหล่านี้ก็จะไม่มีความ มั่นใจในตัวเองว่าเราจะอยู่ได้ ถ้าไม่ได้พึ่งอันนั้นถ้าไม่ได้พึ่งอันนี้ไม่ได้พึ่งคนนั้นไม่ได้พึ่งคนนี้ นี่คือสิ่งที่ น่าเสียดาย ซึ่ง ผมคิดว่าการที่พ่อแม่สักคนหนึ่งจะมีลูกขึ้นมาเนี่ย การคิดหาความรู้ความเข้าใจเรียนรู้การเลี้ยงดูลูกการดูแลลูก ให้มากกว่านี้ ชีวิตของพวกเราของพ่อแม่ทั้งหลายเนี่ยก็จะง่ายขึ้นกว่านี้เยอะเลย อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ พวกเราได้พบเห็นมา เพราะว่า เราเห็นเพื่อนฝูงมากมาย ที่ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับลูกแต่อยากมีลูกพอมีลูกปุ๊บเราก็ปล่อยให้ลูกเติบโต ของเขาเองเราแค่ให้อาหารให้น้ำให้ที่พักอาศัยให้ของเล่น อยากได้อะไรก็หาให้แค่นั้นพอซึ่งจริงๆแล้วแค่นั้นมันไม่พอ การที่ เรามีลูก เราต้อง เปิดโอกาสให้ลูกได้เรียนรู้ที่จะพึ่งตนเอง ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วมันจะง่ายไปเรื่อยๆ การฝึกให้ลูกพึ่งตนเองทำอย่างไร วิธี การสอนให้ลูกพึ่งตนเองเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรยากไม่มีอะไรซับซ้อน เพียงแต่ว่า เราต้องปล่อยให้ลูกทำให้เด็กๆทำ สิ่งที่เขาอยากทำอย่าไปแทรกแซงเขาเวลาเขาอยากทำนั่นทำนี่ เวลาเด็ก อยากจะกวาดบ้าน ตัวเล็กๆขอไม้กวาดไปกวาดบ้านเราก็ต้องให้ไม้กวาดเขาให้เขาได้กวาด แต่พ่อแม่หลายๆคนก็จะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวแม่ทำเองเดี๋ยวพ่อทำเองเพราะลูกทำไม่ดีกลัวจะไม่สะอาด นั่นแหละคือ การที่เราไปแทรกแซงการเรียนรู้ของเด็ก เวลาเด็กทำอาหารอยากทำนั่นทำนี่ เราก็ไม่อยากให้เด็กทำกลัวมีดจะบาดมือ กลัวไฟจะลวกกลัวน้ำร้อนจะลวก นั่นคือความกลัวที่เป็นอุปสรรค ความกลัวที่เป็นปัญหา และก็ทำให้เด็กๆเติบโตขึ้นมาโดยไม่ได้ทำอะไรเลย พ่อแม่ทำให้ทุกอย่างผู้ใหญ่ทำให้ทุกอย่าง นั่นคือการปิดโอกาสที่จะให้เขาฝึก ให้เขาได้ทำ ปิดโอกาสที่จะให้เขาพัฒนาตัวเอง ซึ่ง จากประสบการณ์ของเราเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่เด็กอายุ 2-3 ปีเนี่ย เราก็เริ่มให้เขาทำอะไรเองแล้วเริ่มให้เขากินเองเริ่มให้เขาทำนั่นทำนี่เอง มันจะเปื้อนมันสกปรกเลอะเทอะยังไงอ่ะอันนั้นไม่สำคัญหรอกเราทำความสะอาดภายหลังได้ปล่อยให้เขากินเองพอเขากินเองได้เขาก็จะเรียนรู้ที่จะทำให้มันสะอาดได้หลังจากนั้นพอโตขึ้นมาปุ๊บเขาก็ต้องเรียนรู้ที่จะกินนั่นกินนี่กินนั่นกินนี่หลายๆอย่าง การที่เด็กกินได้หลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะทำให้เด็กนี่ง่าย อยู่ที่ไหนก็ได้กินอะไรก็ได้ไปไหนก็ได้กินได้ทุกอย่างแต่ถ้าเราฝึกให้ลูกกินของอย่างเดียวอย่างลูกชอบกินแฮมเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยเราก็ซื้อแต่แฮมเบอร์เกอร์ให้ลูกกินลูกก็จะกินอย่างอื่นไม่เป็นเลยเพราะมันโตมากับแฮมเบอร์เกอร์ ฉะนั้นการฝึกให้เขากินหลายๆอย่าง วิธีฝึกง่ายๆที่จะให้ลูกกินหลายๆอย่างก็คือพ่อแม่ต้องกินหลายๆอย่าง พ่อแม่ต้องกิน พอพ่อแม่กินลูกก็กินตามถ้าลูกไม่กินตามอย่าทำอาหารพิเศษให้ลูก อย่าทำอาหารพิเศษให้เด็ก ปล่อยให้เขาหิวเลยเดี๋ยวเขาก็มากินเองเท่านั้นเองเดี๋ยวมันก็ค่อยๆกินไปเราจะเห็นว่าเด็กบางคนที่สวนเนี่ยเรา เห็นแม่เขาพากินผัก เขาก็กินผักเก่งมากตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่อายุ2 ปี 3 ปีเนี่ยมันก็จะกินผักเก่งมากจนถึงทุกวันเนี่ย เขากินมะเขือพวงเป็นกำกินเล่นๆเลย ในขณะที่ผู้ใหญ่หลายๆคนกินบอกว่ากินไม่เป็นเนี่ยฉะนั้นการฝึกตั้งแต่เล็กๆมาเรื่อยๆเขาอยากจะทำอะไรให้เขาทำ อย่าไปขวาง อย่าขวาง ฉะนั้น ฟังดูเหมือนการตามใจนะจริงๆแล้วไม่ได้ตามใจจริงๆแล้วเราให้เขาได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำ แต่ไม่ใช่การตามใจเพราะว่าสิ่งที่เขาอยากทำคือสิ่งที่เขาอยากเรียนรู้ นั่นเองการตามใจคือการไปทำแทนเขา ตราบใดที่เราไม่ไปทำแทนเขาน่ะ มันไม่ใช่การตามใจ แล้วก็ การที่เด็ก อยากกินอะไรเราต้องฝึกให้เขาทำ ไม่ใช่ไปซื้อมาให้เขาการไปซื้อมาให้เขาบ่อยๆเนี่ยนั่นแหละเป็นการตามใจแต่ถ้าเขาอยากได้อยากกิน ให้เขาเริ่มทำนั่นคือการฝึกให้เขา สร้างทักษะให้ตัวเองฝึกให้เขา ทำเองได้แต่ถ้าเราจ่ายเงินซื้อให้เขาทันทีเนี่ยนั่นคือการตามใจ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ เปราะ ยากที่จะเข้าใจนิดหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยคิดเรื่องนี้ระหว่างคำว่าฝึกให้ทำกับตามใจ ฝึกให้ทำตามที่เขาอยากทำ กับการตามใจเขาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ พ่อแม่รุ่นใหม่ จะต้องเข้าใจสิ่งนี้ให้ชัด แล้วเราก็จะพบว่าลูกหลานของเราเนี่ย มันง่ายมาก ง่ายหลังจากนั้นง่ายจริงๆ ผมเห็นกับลูกตัวเอง ลูกอยากทำอะไรผมก็ให้เขาทำหมด ผมมีหน้าที่แค่หาอุปกรณ์ช่วยเหลือเขา พ่อกับแม่เนี่ยแค่ช่วยเหลือเขาเขาอยาก จะ ไปไหนเราก็ช่วยเหลือเขาอยากทำอะไรก็ช่วยเหลือหาวัตถุสิ่งของให้เขาเท่านั้นเองหลังจากนั้นปล่อยให้เขาทำอย่าไปทำแทนเขา เขาอยากกิน คุกกี้ เราก็หาอุปกรณ์หาแป้งหาเนยหาน้ำตาล หา อะไรที่จะใส่เป็นส่วนผสมของคุกกี้ให้เขาแล้วก็ให้เขาทำแต่อย่าไปทำให้เขา และก็อย่าไปซื้อให้เขากิน การฝึกอย่างเงี้ย มันทำให้ทุกอย่าง ง่ายขึ้นเยอะเลยทีเดียว ฉะนั้น ถ้าเรามีลูกมีหลาน ต้องกลับมาคิดตรงนี้ให้ ลึกๆให้เห็นภาพให้ชัดที่สุด ก่อนที่เราจะอยู่กับเด็ก การตามใจ มันก็คือประชานิยม ใน ทางการเมืองนั่นเองการตามใจคือประชานิยมคือการให้โดยที่ไม่อยากให้เขาทำ นั่นคือประชานิยมฉะนั้นถ้าเราใช้ในครอบครัวเนี่ยมันจะทำลายลูกทำลายหลานของเรา ทำให้ลูกหลานของเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้รอแต่ขออย่างเดียว นะประชานิยมก็คือการให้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 โดยไม่ต้องทำอะไร ถ้าในทางการเมืองมันก็คือการทำลายประชาชน แต่ถ้าในครอบครัวก็คือการทำลายลูกทำลายหลานโดยที่เราเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยดี จริงๆแล้วเราทำร้ายเขาแต่เรากลับรู้สึกว่าเราดีเรา เอาใจเขา เพราะว่าเราได้การประจบสอพอตอบกลับมาเราก็หลงระเริงกับการประจบสอพอว่า เด็กมันรักเรา แค่นั้นเอง ซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยก็เหมือนกับนักการเมืองทำประชานิยมก็ใครๆก็บอกว่าดี แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือความล่มสลายของระบบเศรษฐกิจอะไรต่างๆฉะนั้น การดูแลเด็ก ในยุคปัจจุบันเนี่ย ผมว่าสำคัญการลงทุนกับเด็ก ก็เป็นสิ่ง ที่พ่อแม่ควรจะต้องคิดและทำลงทุนกับเด็กคือลงทุน สละเวลาอยู่กับเด็กให้เด็กรู้สึกมีความรัก ได้รับความรักจากเราเต็มที่แล้วก็ลงทุนกับเด็กเพื่อให้เด็กได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำ อย่ากลัวว่างานมันเยอะขึ้นอย่ากลัวว่าจะเสียเงินเพิ่มขึ้นอย่ากลัวว่าของจะเสียหาย ปล่อยให้เขาทำ ซึ่งของที่มันเสียไปเนี่ยมันยังน้อยกว่า คนที่เติบโตมา ด้วยการตามใจแล้วมันมาผลาญเราทีหลังเนี่ย อันนั้นน่ะ เสียเยอะ จนหมดเนื้อหมดตัวจนไม่เหลืออะไรเลยหลายๆคนเนี่ยลูกมาถลุงขายที่ขายทางขายบ้านขายทุกอย่างจนในที่สุดพ่อแม่ไม่มีที่อยู่ต้องเช่าบ้านอยู่ นั่นคือการตามใจลูก ฝึกให้ลูกพึ่งเราตลอด เราก็หลงดีใจว่าลูกมันอ้อนเรามันประจบสอพลอเรานั่นแหละคือผลตอบแทนที่จะได้ก็คือการ สิ้นเนื้อประดาตัวนั่นเอง ฉะนั้นเวลาเรามีลูกมีหลาน ผมคิดว่าการคิดเรื่องนี้สำคัญอย่างสูงสุดเลยทีเดียว ถ้าเรา จะ มีลูกแล้วก็ปล่อยให้ลูกโตโดยธรรมชาติเราคาดหวังว่าเขาจะเป็นคนดีเป็นคนที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ย มันน้อยมากที่จะเป็นจริงแบบนั้น ถ้าจะมีลูก ต้องกลับมาคิดใคร่ครวญเรียนรู้ให้มากว่าวิธีการดูแลลูกที่ดี ทำยังไง ทำยังไงเราจึงจะไม่ตามใจ ทำยังไงเราจึงจะทำให้เขาเกิดการเรียนรู้เกิดทักษะ ถ้าเราเข้าใจสองอย่างนี้ดีแล้ว มีลูกได้ เป็นสิบสิบคนได้ไม่มีปัญหาเลยลูกไม่ใช่ภาระ ลูก คือ ครูคืออาจารย์ที่สอนเรา ทุกครั้ง ที่อยู่กับลูกเราต้องอยู่กับตัวเองเสมอ อยู่กับใจตัวเองเสมอมีสติอยู่กับตัวเองเสมอว่าเราจะไม่ตามใจ ทุกครั้งที่จะทำอะไรให้ลูกเราจะต้องกลับมา เตือนตัวเองเสมอว่าตามใจหรือฝึกให้เขาทำ ตามใจหรือฝึกให้เขาทำ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ ผมเรียนรู้มากับหลายๆครอบครัวได้พบว่าครอบครัวที่ฝึกให้ลูกทำปล่อยให้ลูกทำ ประสบผลสำเร็จ 100% แต่ครอบครัวที่ตามใจเนี่ยเป็นทุกข์ 100% นี่คือสิ่งที่ ผมเห็นมาก็เลยอยากเล่าให้ฟังแล้วก็ชวนให้พวกเราคิด มันน่าจะสนุกดี